สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปัน สอง เทคนิคการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก TikTok แบบไม่มีลายน้ำง่ายๆ และฟรีกันครับ และท่านผู้ชมชื่นชอบวิธีไหนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับ วิธีที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ Snaptik อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok เพื่อดูคลิปวิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลด ค้นหาวิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลด อย่างเช่นเราต้องการดาวน์โหลดวิดีโอนี้ก็แตะเข้าไปที่เครื่องหมายแชร์ หรือว่าลูกศร หรือบางเครื่องของท่านผู้ชมก็จะขึ้น สาม ขีดครับ แตะเข้าไป แล้วให้เราแตะคำว่าคัดลอกลิงก์ หลังจากนั้นก็ออกจากแอปพลิเคชัน TikTok ได้เลยครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันเบราว์เซอร์ Google หรือว่า Chrome ที่มีในเครื่องเรา แต่วิดีโอนี้ผมขออนุญาตเข้าผ่าน Chrome นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เราพิมพ์คำค้นหาคำว่า Snaptik Download แล้วกดเข้าไปเลยครับ ให้เราแตะเข้าไปที่เว็บไซต์อันดับแรกที่เขียนว่า Snaptik TikTok Downloader แล้วให้เรากดค้างที่จอเพื่อทำการวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาจากแอป TikTok ครับ หรือจะกดคำว่า Paste แล้วกดตรงที่ลูกศรที่เขียนว่าดาวน์โหลด กดเข้าไปครับ จากนั้นก็จะมี สาม เซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกทำการดาวน์โหลด ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ครับ แต่วิดีโอนี้ผมขออนุญาตดาวน์โหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ กดเข้าไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอแบบไม่มีลายน้ำมาเก็บไว้ที่เครื่องแล้วครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเช็คดูวิดีโอที่คลังภาพหรือแกลเลอรี่ได้เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ ในเครื่องผมก็จะกดที่อัลบั้มวิดีโอครับ กดเข้ามาก็จะเป็นวิดีโอที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาแบบไม่มีโลโก้หรือว่าไม่มีลายน้ำติดมาด้วยครับ วิธีที่สองเป็นการดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน Snaptik Download โดยเราสามารถเข้าไปค้นหาและดาวน์โหลดแอปนี้ที่ Play Store โอเค เข้าไปเลยครับ แต่เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำค้นหาคำว่า Snaptik Download เป็นแอปตัวแรกนี่นะครับ โอเค แตะเข้าไปเพื่อทำการติดตั้ง แต่ในเครื่องผมได้ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เครื่องไหนที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งก็สามารถทำการติดตั้งได้ครับ โอเค จากนั้นเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดได้เลยครับ แตะเข้าไปเลยครับ ค้นหาวิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลดครับ เมื่อพบวิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลดอย่างเช่นผมจะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของลิซ่านะครับ ก็แตะเข้าไปที่ลูกศรหรือว่าเครื่องหมายแชร์ หรือบางครั้งของท่านผู้ชมก็จะขึ้นสามขีดนะครับ โอเค แตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไปก็ให้เราเลือกคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงซ้ายมือครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมออกจากแอปพลิเคชัน TikTok ได้เลยครับ เพื่อเพื่อไปเข้าแอปที่เราได้ทำการติดตั้งมา เป็นแอป Snaptik ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย แตะเข้าไปที่ไปที่แอป และขอบอกข้อดีของแอปตัวนี้คือเราไม่ต้องทำการวางลิงก์ก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้มันจะทำการคัดลอกลิงก์มาแบบอัตโนมัติเลยครับ ที่เหลือเราก็แค่แตะคำว่าดาวน์โหลดวิดีโอนี้ครับ โอเค แตะเข้าไปเลยครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นแอปฟรีก็สามารถกดปิดเข้าไปที่เครื่องหมายกากบาทนี่ครับ กดปิด เพียงเท่านี้คลิปวิดีโอก็จะถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องของเราแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเช็ควิดีโอที่เราได้ทำการดาวน์โหลดจากแอปนี้โดยตรงได้นะครับ เพียงแค่แตะคำว่าดาวน์โหลดตรงช่องขวามือนี้นะครับ แตะเขาก็จะเห็นวิดีโอที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ครับเป็นแอปที่เราได้ทำการดาวน์โหลดล่าสุดครับ นี่ครับ หรือเราจะเช็คดูที่คลังภาพหรือแกลเลอรี่ของเราก็ได้ครับ ของผมจะอยู่ที่อัลบั้มวิดีโอครับ โอเค แตะเข้าไป นี่ครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาแบบไม่มีโลโก้ หรือว่าไม่มีลายน้ำ TikTok ติดมาด้วยครับ และขอบอกข้อดีอีกข้อของแอปตัวนี้ คือเรายังสามารถทำการดาวน์โหลดวิดีโอจากแพลตฟอร์มโซเชียลอื่นๆได้อีกด้วย เช่นวิดีโอจาก Facebook ไอ จี Twitter ซึ่งวิธีเราก็ไปคัดลอกลิงก์แล้วมาวางที่แอป Snaptik ได้เลยครับ ผมขอยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นผมต้องการดาวน์โหลดวิดีโอนี้จาก ไอ จี ครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่สามขีดนี้นะครับ ตรงขวามือ แล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์ครับ มาเข้าแอป Snaptik Download ที่เราได้ทำการติดตั้งมาครับ กดเข้าไปที่ไปที่แอป แอปก็จะทำการคัดลอกลิงก์วิดีโอมาแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ ปิดโฆษณาครับที่เครื่องหมายกากบาท ปิด เพียงเท่านี้คลิปวิดีโอก็จะถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องของเราเรียบร้อยครับ เช็คได้ เช็คที่แอปเหมือนเดิมก็ได้ครับ นี่ครับ หรือจะเช็คที่ภาพหรือแกลเลอรี่ของเราก็ได้ครับ นี่ครับวิดีโอที่เราทำการดาวน์โหลดจาก Instagram ครับ แบบไม่มีโลโก้หรือว่าไม่มีลายน้ำติดมาด้วย เป็นไงครับท่านผู้ชมชื่นชอบวิธีไหนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับการแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากแอปพลิเคชัน TikTok แบบไม่มีลายน้ำก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการแนะนำเทคนิควิธีการแบบนี้ในครั้งถัดไปได้ครับ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ